สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำอาหารเลี้ยงปลา กินพืชแบบธรรมชาตินะครับ เป็นอาหาร ที่ทำง่ายๆเลยจากการหมักฟางนะครับ ฟางที่ เราได้จากหลังที่เราเก็บเกี่ยวนาข้าวนั่นเองนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาหมัก ฟางแล้วก็จะ นำไป ไว้ในบ่อปลาเล็กๆที่ผมขุดไว้ด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงปลากินพืชนะครับ ก่อนที่เราจะเอาปลามาปล่อยนะครับ ผมจะหมักทิ้งไว้ก่อนนะครับ โดยวันนี้วัสดุอุปกรณ์ที่ผมจะใช้คือ หลักๆเลยก็จะเป็นฟางข้าวครับ อันนี้ฟางข้าวที่ผมจะเอามาหมักวันนี้นะครับ เป็นพระเอกตัวหลักของเราเลย แล้วก็จะมี พิเศษที่ คนอื่นๆเขาใช้ด้วยก็คือจะมีขี้วัวหรือขี้ควายหรือมูลสัตว์อื่นๆนะครับ วันนี้ขี้วัวผมมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มีเพียงเท่านี้เอง เนื่องจากเอาไปใช้ใส่ต้นไม้หมดแล้ว ปกติแล้วคนอื่นๆเขาจะหมักง่ายๆเลยก็คือแค่เพียงฟาง กับ มูลสัตว์ก็ใช้ได้แล้วนะครับ คือเอาไปหมัก ไว้ในน้ำ ทำเป็นชั้นๆ แล้วก็หาพวกไม้ไผ่หรืออะไรทำเป็นแพกั้นคอกไว้ตามริมขอบบ่อหรือกลางบ่อก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ ผมจะใส่เข่ง ผมจะเอาฟางและก็วัสดุต่างๆเนี่ยใส่เข่งแล้วก็ทำเป็นชั้นๆเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะเอาไว้ในเข่งจะไม่เอาไปไว้ด้านข้างหรือทำเป็นไม้ไผ่ทำแพนะครับ เนื่องจากว่าแบบนี้มันจะ ค่อนข้างที่จะทนกว่านะครับ แล้วก็มันจะถาวรกว่าเข่งใบนี้ก็ผมซื้อมาประมาณ100 บาทนะครับ ตอนนั้นมันมีร้านขายของที่เป็นพลาสติกเนี่ยคือได้ราคาถูกเข่งก็ไม่ได้หนามากมายเท่าไหร่ แต่บางคนเขาก็อาจจะใช้ สุ่มไก่นู่นนี่นั่นก็ได้ตะกงตะกร้าได้หมดนะครับ ประยุกต์เอานะครับ ไม่ต้องเป๊ะๆประยุกต์เอาตามวัสดุที่เรามีนะครับ ผมจะพิเศษกับ สูตรนี้นิดนึงนะครับ คือผมจะเพิ่มเติมด้วยการใส่ลำไปด้วย อันนี้เป็นลำที่ คุณพ่อคุณอภัยนะครับ สีแล้วก็ได้มาฟรีๆนะครับ จากการสีข้าวของเราเอง แต่มันจะผสมแกบมีพวกปลายข้าวปนมาด้วยนะครับ ผมจะใส่ ลำตัวนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยน้ำหมักชีวภาพนะครับ น้ำหมักชีวภาพ อันนี้หมักไว้หลายปีแล้วนะครับ เป็นน้ำหมักผลไม้ครับ ก็คือมีเศษผักเศษผลไม้ก็ใส่ไว้ในถังนี้ไป แล้วก็เติมกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ แล้วก็หัวเชื้อ EM หรือหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้าไป แล้วเขาก็จะย่อยสลายได้เป็นน้ำหมักชีวภาพแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้วัสดุทั้งหมดที่เราเอามาหมักเนี่ย ที่เป็นฟางเป็นลำเป็นมูลสัตว์เนี่ยได้ย่อยสลายเป็นอาหารปลาได้ดีมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ ฟางข้าวนะครับผมก็จะทำเป็นชั้นๆ หรือบางคนเขาจะเรียกว่าทำแซนด์วิชให้ปลากิน ผมจะใส่เป็นชั้นแรกไปก่อนรองก้นก็คือเป็น ฟางชั้นแรกนะครับ ทำด้วยถ่ายด้วยนะครับอีกมือนึงจับ มือถือถ่ายก็ถ้าเกิดมันเวียนหัวยังไงก็ต้องขออภัยเลยนะครับ โอเคทำเป็นชั้นแรกแล้ว ต่อไปนะครับ หลังจากใส่ฟางแล้วก็จะเติมต่อด้วยขี้วัว ใส่ฟางต่อไปอีกชั้นหนึ่ง ไม่มีสูตรตายตัวนะครับก็ประยุกต์เอา ต่อไปก็เป็นลำนะครับ ตามด้วยฟางข้าวอีกหนึ่งชั้น ตามด้วยขี้วัว เกลี่ยๆให้มันทั่วๆนะครับ ฟางข้าว อีกหนึ่งชั้น ใส่ไป ตามด้วยลำอีกหนึ่งชั้น เสร็จแล้วผมก็จะใส่ฟางอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นชั้นสุดท้ายแหละ ก็จะเต็มเข่งพอดี หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอาเชือกกล้วยหรือก้านกล้วยแห้งนะครับ มามัด ตรงปากเข่งไว้นะครับเพื่อไม่ให้ฟาง มันไหลออกจากเข่ง ต่อไปน้ำหมักชีวภาพนะครับ หรือน้ำหมักจุลินทรีย์เราจะผสมน้ำ แล้ว
ไหนวะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยเดี๋ยวพี่บอก โอเคพอ หาอะไรคนหน่อย แล้วก็คนให้เท่ากัน เสร็จแล้วก็ราดรสลงไปเลยที่เข่งอาหารปลาของเราให้ทั่วๆให้มันอยู่ในเข่ง ใครจะเอาไปราดในน้ำก็ได้นะแล้วแต่สะดวกนะครับราดตรงกลางราดตรงกลางให้มันซึมไปหา พวกขี้วัวแล้วก็ ลำ ก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะหย่อนลงน้ำเลย มา ค่อยๆหย่อนลงน้ำนะครับจริงๆมันไม่ได้หนักนะครับ หอมน้ำหมัก ใช้แรงงานสาวๆวะเนี่ย ช่วยกันช่วยกัน เอาไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ผูกเดี๋ยวเอาไม้เขี่ยให้มันจม แล้วพยายามกดให้มัน อยู่ในน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยว เขาก็จะย่อยสลายไปเองแล้วก็ค่อยๆจมน้ำ เรียบร้อย
เอาแล้วถ้าเขาเปื่อยเราเติมได้ปะ
ก็เดี๋ยวยกขึ้นมาเติมก็ได้
อ๋อ
อันนี้มันจะเราใส่ไว้ในเข่งหรือภาชนะหรือใช้ไม้ไผ่ล้อมไว้ในน้ำเนี่ยมันก็จะได้ไม่กระจัดกระจายไปที่อื่น
อ๋อ
อันนี้ก็อยู่ในเข่งแต่ถ้ามันหมดแล้วมันยุบไปแล้ว ปลากินหมดแล้วหรือมันย่อยสลายไปแล้วเราก็ยกขึ้นมาแล้วก็เติมใหม่ก็ได้
อ๋อ
ประยุกต์เอาไม่มีผิดไม่มีถูกหรือจะไม่ทำอย่างนี้ก็ได้เอาไปไว้ตรงขอบๆก็ได้
อ๋อ อ๋อ
เอาไม้ไผ่ล้อมๆขอบๆบ่อ อันนี้ก็เกือบจมหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้ก็ตอนนี้ก็คือเหลือนิดเดียวก็ท่วมทั้งหมดก็ไม่เป็นไรส่วนด้านล่างที่เราทำเป็นชั้นๆไว้ไม่ว่าจะเป็นลำเป็น ขี้วัวหรือเป็นลำเนี่ยมันก็โดนน้ำแล้วล่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆย่อยสลาย กลายไปเป็น อาหารปลากินพืชได้แล้วเดี๋ยวอาจจะมีพวกแพลงก์ต้อนอะไรมา อยู่บริเวณนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวมาดูตอนที่มัน ย่อยสลายแล้วเดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้ดูอีกทีนึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำอาหารปลาแบบธรรมชาติง่ายๆเลยในการที่จะเอาไปเลี้ยงปลากินพืชที่เราเลี้ยงไว้นะครับเพื่อประหยัดต้นทุนค่าอาหารนะครับเป็นการหมักฟางสูตรประยุกต์แบบง่ายๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับหรือเพื่อนๆท่านใดที่เลี้ยงปลา อยากประหยัดต้นทุนค่าอาหารในการเลี้ยงปลากินพืชก็ลองนำสูตรนี้ไปประยุกต์ทำใช้ให้เหมาะสมกับ ที่สวนไรนาหรือที่ บ่อเลี้ยงปลาของตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยสุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปและจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะตามมาด้วยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ